สร้างบุญใหญ่ร่วมใจสามัคคีเสริมบารมีกุศลครั้งใหญ่
ฤดูทำบุญ หมุนเวียนอีกทีเป็นประเพณีดังเดิมของไทยคือทอดกฐิน
ขอเชิญร่วมทำบุญทอดถวายผ้ากฐินสามัคคีบวชชีพราหมณ์สวดมนต์ข้ามคืนและร่วมเป็นเจ้าภาพทำบุญสร้างวิหารพระพุทธบารมีศรีสันเพชรหลวงพ่อพระหยกขาวระหว่างวันที่ สิบเจ็ด และ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ วัดหนองคอน ตำบลโพนแพง อำเภอรัตนวาปี จังหวัดหนองคาย กำหนดการวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตรงกับขึ้นหนึ่งค่ำเดือน สิบสอง ตั้งกองกฐินสามัคคี ณ ศาลาการประเรียนวัดหนองคอน เวลา สิบแปด นาฬิกาบวชชีพราหมณ์ สวดมนต์ฟังธรรมตลอดคืน วันอาทิตย์ที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตรงกับขึ้นสองค่ำเดือน สิบสอง เวลา เก้า นาฬิกาประกอบพิธีทอดถวายผ้ากฐินสามัคคี นำโดยพระอาจารย์บุญชวนธรรมโคสโก วัดป่าวังน้ำทิพย์ อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธร นายเสถียรนางอำขาคำล่าพร้อมครอบครัว เสร็จพิธีทอดถวายผ้ากฐิน รับของที่ระลึกผ้าห่มกันหนาวทุกท่านที่มาร่วมงาน พระสงฆ์ประพรมน้ำพุทธมนต์เป็นอันเสร็จพิธี
กฐินสามัคคีขบวนนี้มาจากบ้านไกล
จึงขอบอกบุญเรียนเชิญเจริญพรมาอย่างพุทธศาสนิกชนร่วมทำบุญทอดกฐินสามัคคีบวชชีพราหมณ์สวดมนต์ข้ามคืนและทำบุญสร้างวิหารพระพุทธบารมีศรีสันเพชรหลวงพ่อพระหยกขาวมาณโอกาสนี้ติดต่อร่วมทำบุญทอดกฐินสามัคคีทำบุญสร้างวิหารพระพุทธบารมีศรีสันเพชรตลอดจนน้ำดื่มน้ำปานะโรงทานได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปได้ทุกวันที่พระอาจารย์เพชรพนมทีปะธรรมโมโทร ศูนย์ แปด เก้า หก สอง หนึ่ง สอง ห้า หก แปด ศูนย์ แปด เก้า หก สอง หนึ่ง สอง ห้า หก แปด พระสมุศรีเมืองรักขิตะธรรมโมโทร ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า สี่ หนึ่ง ศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า สี่ หนึ่ง ศูนย์ แปด แปด สี่ สถานีวิทยุพระพุทธศาสนาหนองคอนเรดิโอโทร ศูนย์ แปด ห้า สี่ หก เจ็ด สอง หนึ่ง สอง สาม ศูนย์ แปด ห้า สี่ หก เจ็ด สอง หนึ่ง สอง สาม อย่าลืม หนึ่ง ปีมีเพียงหนึ่งครั้ง สิบเจ็ด และ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นัดพบผู้ร่วมทำบุญทอดกฐินสามัคคีบวชชีพราหมณ์ฟังธรรมตลอดคืนทำบุญสร้างวิหารพระพุทธบารมีศรีสันเพชรหลวงพ่อพระหยกขาวณวัดหนองคอนตำบลโพนแพงอำเภอรัตนวาปีจังหวัดหนองคายทะทะมาโนปิโยโหติผู้ให้ย่อมเป็นที่รัก
ความสามัคคีนี่เป็นสาเหตุยังความสำเร็จสมเจตนาผมขออำนวยอวยพรให้ท่านจงพ้นภัยพานพยาธิโรคา